สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตาขายเป็นอะไรคะ
ขายเต้าหวยเต้าหวยหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับ
แล้วตอนแล้วตอนนี้ยังมีอะไรคะ
มีเฉาก๊วย
อ๋ออันนี้เฉาก๊วยเท่าไหร่คะ
ครับ เฉาก๊วยสิบห้าบาทครับ
โอเคเอาหนึ่งค่ะ
หนึ่งถ้วยครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลาท่องโกครับ
ปลาท่องโก
โอใส่เต้าหวยเต้าหวยหมดแล้ว
อันนี้คือทำเองเหรอคะ
ทำเอง
ขายวันละกี่ชั่วโมงคะ
โอ้ขายสามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงั
คร บ ใส่น้ำแข็งหน่อย
น้ำแข็งด้วยโอเค
เอาไปนั่งนี่ก็ได้
โอเคค่ะกินเฉาก๊วยค่ะทุกคน อืมหวานหวานเย็นๆค่ะ อร่อยหวานกำลังดีเลยค่ะ บอกแล้วค่ะอร่อยมากคุณตาคะอันนี้ค่ะ
อ๋อครับ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่นี่ขายกี่ปีแล้วคะ
โอ้ หกสิบกว่าปีแล้ว
หกสิบปีแล้ว
ครับ
คุณตาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบแปดแล้ว
เหนื่อยไหมคะขยานนี้
ไม่เหนื่อยแต่หลังงอเออลูกเต้าเป็นหมอหมดแล้ว
บ๊ายบาย
หกเจ็ดรอบขึ้นไปครับครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย